สวัสดีครับ วันนี้ทางคณะผู้บริหารท่านปลัดรองปลัด ออกมา เยี่ยมชมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดดอนสวรรค์นะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ 14 มิถุนายน 2564 ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันเปิดเรียนวันแรก เราก็มีมาตรการนะครับ ตรวจวัดอุณหภูมิ สำหรับ วันนี้ก็คงจะ วุ่นวายนิดหน่อย กระจองงอแง พอเปิดเรียนวันแรก เพราะว่ายังไม่ติดโรงเรียนยังไม่ติดคุณครู <laughs> เด็กๆก็ใส่แมส ถ้าเด็กเก่าก็จะไม่มีปัญหานะครับ ไม่ร้องไห้ โอ้ยเก่งจังเลย นี่เก่งจังเลยจ้ะ
ร้านตำรวจร้านพญาแสง ร้านตาแสง เล่นไม้ไปเล่นตรงน้ำเด็กเล่นคุณประหลาดเหรอ
ทุกท่านมาก็ต้องตรวจวัดอุณหภูมินะครับ ปิ้ง อันนี้ก็เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก วัดดอนสวรรค์นะครับ ซึ่งศูนย์นี้ก็ได้รับโอนมาจากกรมการศาสนานะครับ แต่ก่อนก็ใช้ศาลา การประเรียนของทางวัด ซึ่งศาลานี้ก็ไม่ต่ำกว่า 50 ปีนะ ก็ได้ปรับปรุงทางอบตก็ได้เนี่ย ทำปรับปรุงทำโครงหลังคา ติดรอบๆบริเวณ
ของศูนย์
แน่ครับ อันนี้ก็ปวกกินหมดแล้ว <laughs> อันนี้ไม้ด้วยนี่เปรียบนุ่มๆเนี่ย
ฟองน้ำ
เป็นฟองน้ำแล้วข้างในปวกเพิ่นเข้าไปกินหมดแล้ว นี่นะครับ อันนี้ปวกกินหมดแล้ว ปวกกับไม้ของชอบกัน อันนี้ก็เป็น DLTV ซึ่งได้รับการจัดสรรงบจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ เพื่อให้เด็กๆได้รับความรู้ วันนี้ท่านนายก คณะก็ได้ออกมา ติดตามดูแล
รวมทั้งคนใหม่ที่
อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ <laughs> ห้องน้ำเด็ก ห้องน้ำนะครับ แล้วก็จะมีที่สำหรับน้องๆแปรงฟันนะครับ อันนี้ก็เป็นที่แปรงฟัน มีผ้าเช็ดตัวของแต่ละคน
มีบุญมีศีลบุญตกสลากเอา
เรื่องนมมีปัญหาไหม บ่มี อ๋อ บ่มีปัญหา
นมก็บ่มี
เรื่องอาหารก็ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาเรื่องนมเรื่องอาหาร
อาหารเราก็ได้คุณภาพอยู่วะ
อาหารก็ตรวจสอบคุณภาพของอาหาร ก็
บ่อยากให้คนใส่กระปุก
เรื่องฝนรั่วก็ไม่มีเนาะ มีอะไร มีอยู่บ่
เมื่อนั้นน่ะ ที่ฝนแรงๆ น่ะ น้องเอาไปทิ้งสิคะ
สรุปว่า ศูนย์เรามีนักเรียน 20 อะไรนะ 23 คน เข้าใหม่ เข้าใหม่เลย ใหม่เลยเนี่ยเท่าไหร่
เข้าใหม่เนี่ยยังเช็คบ่ได้
ประมาณ 10 กว่าคนเนาะ 10 กว่าคน ครับ ซึ่งวัน
อีกคนหนึ่ง ยังเช็คบ่ได้
ก็กำลังอาจจะมา อาจจะมาแล้วก็อาจจะไปนะครับ ช่วงนี้เด็กยังไม่นิ่งนะ เพราะว่าแต่ละโรงเรียนก็พยายามหาเด็กนักเรียน พูดง่ายๆ ในการที่จะมาเข้า
หาเห็นมีคนหนึ่งเดี๋ยวนี้ไปเอามาอีกหนึ่ง
ครับ สำหรับศูนย์วัดดอนสวรรค์แห่งนี้นะครับ ก็ได้รวมศูนย์วัดศรีบุญเรืองเข้ามาด้วยนะครับ เพราะว่าวัดศรีบุญเรืองก็เด็กน้อยนะครับ เด็กลดลง แล้วก็ทางท่านเจ้าอาวาสแล้วก็ชุมชนต้องการใช้พื้นที่วัดด้วยนะครับ ก็เลยได้ยุบศูนย์ มารวมกับทางวัดดอนสวรรค์นะครับ ซึ่งศูนย์ทางวัดดอนสวรรค์นี้ทางอบต.ก็กำลังทำเรื่องขอเช่าที่นะของทางวัดดอนสวรรค์ประมาณ 1 ไร่ทางท้ายวัดครับ มุมทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้นะ 1 ไร่ ตอนนี้ก็ทำประชาคมชุมชนชาวบ้าน แล้วก็ทางเจ้าอาวาสก็เห็นดีด้วยนะครับ ตรงโน้นนะครับ ที่มองไกลๆนะครับ ทางโน้นนะครับ ซึ่งก็ผ่านขั้นตอนอะไรต่างๆแล้วนะครับ แล้วก็ผ่านขั้นตอนของทางสำนักพุทธศาสนาเข้ามติของทางมหาเถรสมาคมเรียบร้อยแล้วนะครับ อนุญาตให้เช่า เพียงแต่ว่าเราติดในเรื่องของระเบียบข้อกฎหมายของท้องถิ่นนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราสามารถเช่าได้ก็จะได้ของบทางกรมส่งเสริมมาสร้างศูนย์เด็กแห่งใหม่นะ เป็นอาคารหลังใหม่ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำไม่ถูกต้องตามระเบียบนะครับ ก็จะไม่สามารถของงบประมาณได้นะ ก็จะเอามาทดแทนศูนย์เดิมที่เราใช้ศาลา ซึ่งก็เป็นศาลาเก่านะครับ <laughs> มีอายุไม่ต่ำกว่า 50 ปีนะครับ ซึ่งเห็นอยู่นี้ก็เป็นสภาพแวดล้อมบริเวณรอบๆอาคารนะครับ ซึ่งศาลานี้ก็จะอยู่ตรงกลางของวัดนะ แต่ก่อนก็เป็นศาลาการเปรียญ ศาลาบำเพ็ญกุศลของทางวัด ซึ่งทางวัดก็มีศาลาใหม่ก็ได้มอบตรงนี้ให้เป็นที่ดูแลลูกหลานของคนในชุมชนนะ แต่ก่อนก็อยู่ในความรับผิดชอบของทางกรมศาสนา แต่ว่าทางอบต.ก็เข้ามาดูแลนะ ก็ได้โอนมาให้ทางอบต.ดูแล ตอนนี้ทางท่านนายกก็กำลังดูสิ่งของที่มีที่จะพอที่จะปรับใช้เพื่อที่จะรองบประมาณที่ได้กำลังดำเนินการขออยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้อาคารใหม่นะครับ ก็คงจะทำให้เป็นสัดส่วน แล้วก็ดูแลบุตรหลานของเราได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ
โดยการประเมินเนี่ย เฮาก็สิเบิ่งมีหลายๆ ข้อให้เฮากานะครับ การปกครอง การพัฒนา การเศรษฐกิจ การ 50 50 นะครับ มาปุ๊บ โอ้ย ไม่ผ่าน โอ้ บ่ได้เลย